Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ตอนนี้โนอยู่กับช่วงเวลาของ Learn and Share ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะพี่เจน
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมเจนไมไมเจนเจนไมไมเจน <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจและเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน
อืม ใช่ <laughs> อืม เรื่องอะไร
ก็คือ เรื่องของ Hate-stalking ค่ะ หรือว่าทำไมเราถึงชอบแอบส่องคนที่เราไม่ชอบ พฤติกรรมชอบส่องชอบดูชอบแชร์โพสต์ก็ได้นะ
อืม ค่ะ
ชอบแชร์โพสต์ชอบเข้าไปดูแฟนเก่าแฟนเก่าของแฟนใหม่เพื่อที่เลิกคบกันไปรวมไปถึงดาราอินฟู
อืม
บางคนที่เรารู้สึกเฮ้ยไม่ได้ชอบมากอะ
อืมอืม
เราก็ยังเข้าไปดูใช่ไหมคะเออ
ค่ะ เออพอพูดถึงพฤติกรรมที่เราแบบชอบแอบส่องคนที่ไม่ชอบเนี่ยเผลอๆเราทำบ่อยมากกว่าการที่เราส่องคนที่เราชอบอีกนะ
อืม เออ
ใช่ปะเออ
อืมอยากรู้อะเนอะอยากจะอ่านอยากจะแบบอยาก
อยากจะรู้ให้ได้ว่าแบบชีวิตเขาเป็นยังไง
เออ ใช่ ก็เลยจะมาพูดคุยกันใน EP นี้ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องพูดก่อนว่า Hate-stalking เนี่ยมันคืออะไร hate ก็คือเกลียดเนาะ
อืม
เราเกลียดคนบางคน เราไม่ชอบคนบางคน อะไรเงี้ย stalker ก็คือการที่
ติด
สะกดรอยตามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่พอมารวมกันอ่ะมันจะเกิดเป็นคำว่า Hate-stalking ก็คือพฤติกรรมการส่องดูคนที่เราไม่ชอบในโซเชียลมีเดีย แม้รู้สึกเกลียดนะ แต่เราก็ยังจะส่องดู เพราะทำแล้วมีความสุข แต่ว่าวงเล็บว่าเฮ้ย
มันสุขจริงไหมเออ
ทำแล้วมีความสุขจริงๆไหมเออ
เออแต่จะบอกว่า Hate-stalking กับการที่เรา stalker ที่เราแบบได้ยินกันนะมันแตกต่างกันเนาะคืออย่าง Hate-stalking อ่ะเป็นพฤติกรรมที่เราแบบทำเงียบๆทำแอบๆทำอยู่คนเดียวไม่ได้แบบไปสร้างความเดือดร้อนให้กับอีกฝั่งหนึ่งคือแบบเอ้ยฉันส่องฉันไม่ชอบถ้าจะเป็นความเดือดร้อนนะน่าจะเป็นเดือดร้อนตัวเองมากกว่า
จริงๆ
วุ่นวายใจ
ก็เดือดร้อนได้ถ้าเราแชร์โพสต์
อ่าใช่ถ้าเราแบบ
ถ้าเราแชร์โพสต์แล้วก็มีแคปชั่น
ใช
สม่มุติเนาะ
ด่าทอเขาอืม
สมน้ำหน้าด่าทออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
หรือว่าแบบ hate speech เขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แต่หมายถึงว่าถ้าเป็น stalker ในบางปกติเราก็อาจจะแอบติดตามคนที่เราชื่นชอบไงแบบคนที่เป็นดาราเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่เราแอบชอบเราก็สามารถสะกดรอยตามเขาได้
อืม
แต่ถ้า Hate-stalking อันเนี้ยก็คือแอบส่องในโลกโซเชียล
ค่ะ
แต่ถ้า stalker ก็สะกดรอยตามเหมือนที่เราเคยรู้กันอะไรเงี้ยว่า
อืมใช่ตามข่าวเนาะอืม
ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันมีความสุขจริงๆหรือเปล่าจริงๆมันมีประโยชน์นะ Hate-stalking เนี่ยคือพฤติกรรมเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมที่พบได้โดยทั่วไปถือเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ได้เป็นอันตรายในระยะสั้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ก็ตามแต่มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับเราในระยะสั้นๆนี้หรอก แต่ว่าที่มันมีประโยชน์เพราะว่ามันเกี่ยวกับฮอร์โมนไงก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าอย่างอารมณ์ความรักและความเกลียดชังอ่ะถูกกระตุ้นจากสมองส่วนเดียวกันซึ่งส่งผลให้ความรู้สึกพึงพอใจหรือว่าไม่พอใจมันก็จะหลั่งไหลออกมาในรูปแบบเดียวกันคืออธิบายง่ายก็คือเมื่อเรารู้สึกเกลียดใคร สักคนหนึ่งอะมันก็อาจจะสร้างความสุขกับเราได้เมื่อเราไปดูเขาบ่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบสมมติเนอะเขาไม่ได้มีชีวิตดีกว่าเราหรอก
อืม
เออสารฮอร์โมนแห่งความสุขเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่เราเกลียดคนคนหนึ่งก็ได้หรือแบบการที่เราเห็นคนคนหนึ่งอะรู้สึกไม่ดีอะเออรู้สึกแย่อะไรเงี้ยแต่เรากลับรู้สึกดีคืออารมณ์เชิงบวกหรือความสุขมันไม่ต้องเกิดจากเฉพาะว่าเรามีความสุขจากสิ่งที่เป็น positive อย่างเดียวเรามีความสุขจากสิ่งที่เป็น negative ได้ด้วยอือฮึ
อืม
ซึ่งดรเมแกนนะคะก็ยังบอกอีกว่าการที่คุณระบายความรู้สึกเชิงลบออกไปในโซเชียลมีเดียบ้างเนี่ยมันก็จะช่วยลดความเครียดความเศร้าหรือความวิตกกังวลให้เราได้อย่างรวดเร็วคือเป็นวิธีที่รวดเร็วแล้วมันก็เป็นเหมือนการเติมอีโก้ของตัวเองด้วยการตัดสินคนอื่นผ่านโลกออนไลน์อ่ะคือมันวันนี้ฉันรู้สึกแย่มากเลยแล้วไปดูเฟซไมค์เพราะเราไม่ชอบไมค์อยู่แล้วเนาะ
อืม
ไมค์ก็มีชีวิตที่โหไม่แย่กว่าเราอีก
แยกอะโอ้ย
ฉันก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยอีโก้ของเราก็ถูกเติมเต็มด้วยวิธีนี้ซึ่งเราก็จะซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเรานึกออกปะ
เออ อืม
แล้วก็ความรู้สึกเนี้ยมันก็กระตุ้นโดพามีนซึ่งโดพามีนก็เป็นสารแห่งความรู้สึกดีเนาะออกมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเนี่ยแหละมันก็เป็นหลุมพรางทำให้เราบ่มเพาะพฤติกรรม hate stalking ได้จนติดเป็นนิสัยเพราะว่าไปดูแล้วก็มันรู้สึกดีอ่ะ ไปดูคนนี้แล้วเรารู้สึกดีขึ้นอ่ะ
อืม
เรารู้สึกแบบโอ๊ยฉันตัดสินเขาแล้วฉันมีความสุขจังฉันเห็นเขามีชีวิตแย่แล้วฉันรู้สึกดีจังอะไรเงี้ยซึ่งมันมีประโยชน์ไง
อืม
มันมีประโยชน์ในระยะสั้นก็คือทำให้คุณน่ะอารมณ์ดีแค่ในช่วงนั้นแหละ
ใช่
แต่
ถ้าพูดถึงระยะยาวอ่ะมันก็นั่นแหละ
ใช่
มีทั้งด้านดีแต่มันก็ต้องมีด้านแย่เหมือนกันถ้าระยะยาวเราลองคิดนะว่าถ้าเราไม่ชอบคนนั้นแต่เราแบบส่องทุกวันทุกวันจากถ้าวันหนึ่งเราเห็นว่าอุ๊ยเขามีชีวิตที่ดีกว่าเรามากๆเลยล่ะแน่นอนว่าอะอดเปรียบเทียบไม่ได้แน่นอน
อืม อืมอืม ใช
อด่แบบเฮ้ยทำไมเขาชีวิตดีวะแล้วทำไมเราถึงยังต้องมาทุกข์เศร้าระงมในการส่องเขาอยู่เลยอะไรเงี้ยเนาะเออ
อืม เออใช่ค่ะ
แล้วพอเป็นอย่างนั้นแล้วอะถ้ามันเป็นระยะยาวเนาะเราอยากจะหยุดส่องทำยังไงดี อย่างแรกเลยค่ะคือ hate stalking อะค่ะคือเป็นพฤติกรรมชอบส่องเนาะก็เหมือนกับนิสัยการเสพติดอื่นๆเป็นนิสัยของเราที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการในตัวเราที่ไม่ได้รับการตอบสนองอะค่ะก็คืออาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในพฤติกรรมนี้เราอะต้องลองหยุดอย่างแรกเราต้องลองหยุดแล้วเราลองถามตัวเองก่อนว่าเพราะอะไรเราถึงชอบส่องเขา
อืม อือหือ
เราไม่ชอบเขาใช่ไหมเหตุผลที่ไม่ชอบคือเหตุผลส่วนตัวต่างๆนานาหรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้แฝงด้วยความไม่ชอบอย่างเดียวอาจจะเป็นอิจฉา
อืม อืม
โกรธเขาหรือว่าอะไรก็ตามเออเราเลยรู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง
อือหือ
อาจจะต้องแบบจับความรู้สึกเราก่อนว่าทำไมถึงชอบส่องส่องเพราะโกรธไม่ชอบเป็นอารมณ์ไหนอ่าเออเราจะได้รู้ว่าแบบถ้าเราอยากอยู่ส่องแล้วเราจะจัดการอารมณ์นั้นต้นเหตุยังไงดีอืม
อืมสมมุติว่าพี่เจนเข้าไปส่องไม้เพราะพี่เจนอิจฉาไม้
อืม
พี่เจนก็รู้แล้วอ่ะนั่งคุยกับตัวเองทบทวนกับตัวเองอ๋อที่ส่องบ่อยๆเพราะอิจฉาไม้ที่ไม้ มายมีแฟนอ่ะสมมติเนาะอิจฉามายเพราะว่ามายมีแฟนอ่ะเราก็อายุเท่ากันเรียนมาด้วยกัน
เออ อืม
มายมีแฟนไปแล้วฉันยังไม่มีฉันอิจฉาอะไรฉันก็เลยพออิจฉาเสร็จแล้วไม่ชอบมายแล้วก็มาถามตัวเองว่าไอ้ความรู้สึกอิจฉาเนี้ยทำให้หายไปได้ด้วยวิธีใดบ้าง
ทำไมฉันไม่มีบ้าง พี่เจนมีแฟนอืม
อ่ะหนึ่งพี่เจนไปหาแฟนสิหาแฟนอ่ะถ้าหาแฟนไม่ได้ทำความเข้าใจกับตัวเองว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ใช่จังหวะชีวิตของเราที่เราจะเจอแฟนหรือเหตุผลอื่นอะไรได้อีกอ๋อก็แค่ทำความเข้าใจมาว่าก็มายเป็นคนน่ารักมายก็เลยต้องมีแฟนอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า
อ่า อืม มันปลดล็อกอะเออ
เออมันปลดล็อกความรู้สึกเราได้
ใช่
อืม
อย่างต่อไปค่ะคือโซเชียลมีเดียค่ะทำให้เราสามารถรู้ว่าเพื่อนของเรากำลังทำอะไรอยู่ทุกช่วงเวลาทั้งวันแบบเรียลไทม์อันนี้คือปฏิเสธไม่ได้เนาะ
เออ ใช่
บางทีเราก็ไม่ได้อยากจะส่องหรอกนะแต่ว่ามันผ่านมาให้เห็นพอดีอะ
มันส่องง่ายไงมันส่องง่ายหรือแบบการส่องอ่ะมันง่ายกว่าเมื่อก่อนไงคือเมื่อก่อนจะอยากรู้ชีวิตมายรู้ยังไงดีอะ
เออ อืม
ก็ไม่รู้อะฟังคนอื่นมาอีกทีไงก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า
เออ อันนี้คือ บางทีอ่ะคนคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลตัวเราเนาะ
เออ
สมมติไม่ใช่ hate stalking เนาะแต่เราแค่อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงเราสามารถแค่รู้ชื่อเขาหรือรู้อะไรบางอย่างเราสามารถที่จะไปส่องเขาได้แล้วอ่ะเห็นป่าว่าการส่องในสมัยเนี้ยมันง่ายง่ายมากขึ้นมากๆอืม
อืม อืม หรือแบบไม่รู้จักกันอะ
อืม
แต่อินฟูคนหนึ่งมีท่าทางการพูดที่แบบเนี้ยเฮ้ยรู้สึกแบบไม่ชอบเขาเลยเนอะในแค่คลิปแรกเลยแต่คลิปต่อมามาอีกดูต่อ
แล้ว เออไม่ชอบนะแต่ว่าสไลด์ดูไปเรื่อยๆเออ
เออสายดูไปเลยเข้าไปดูเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
พฤติกรรมของคนเราเนี่ยมีความซับซ้อนเนาะเออ
อืมแล้วโซเชียลมีเดียนี่แหละทำให้เราเห็นคนอื่นคนอื่นชีวิตคนอื่นแบบเยอะแยะมากมายซะเหลือเกินแล้วเห็นแล้วไม่ได้ว่าจะดีอย่างเดียวเนาะเราก็
ใช่ อืม ก็ toxic กับตัวเราด้วยเนาะ
เราพี่เจนไปเจอบทความหนึ่งมาเป็นบทความจาก Medium เขาให้ข้อสังเกตมาแบบนี้ข้อหนึ่งก็คือ everyone has that one person they hate stalk ก็คือแบบคนเราในทุกคนอะจะแบบจะมีคนคนหนึ่งที่เราแอบตามดูแอบตามส่องอันนี้เป็นข้อสังเกตเนอะอาจจะจริงหรือไม่จริงแต่เดี๋ยวลองมาฟังกันดูก็คือโดยทั่วไปแล้วอะเราทุกคนน่ะอยากจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะแสดงออกไปแล้วแสดงออกมาไม่ได้
อืม อ
เช่นื
ม
พี่เจนอยากจะไปชายหาดใส่บิกินี่แบบเซ็กซี่เลยแล้วไม่มั่นใจในตัวเองหรือแบบรู้สึกฉันอ้วนรู้สึกกลัวคนอื่นจะมาตัดสินฉันก็เลยไม่ใส่แต่ฉันจะเติมเต็มฉันด้วยการไปตามดูตามส่องคนที่ใส่ชุดบิกินี่แบบมั่นใจสวยอยู่ตลอดตลอดเวลาเออเหมือนมันเป็นการไล่ล่าการตามหาสิ่งที่เราหลงใหลโดยการสะกดรอยตามคนคนหนึ่งเออ
อ๋อ อืม เห็นไหมเหมือนมันตอบสนองเราเนาะในสิ่งที่เราทำไม่ได้เหมือนกัน
เออ ใช่แล้วเหมือนเราเป็นคนที่ในบทความเขียนไว้ว่าเราไม่เรากลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะยอมรับความฝันของเราออกมาแบบตรงๆดังๆเราก็เลยไปตามดูคนอื่นอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือคล้ายๆกับข้อแรกเลยก็คือเราจะติดตามคนที่มีความสนใจคล้ายกับเรา
อืม
มากๆหรือว่าเราอยากทำแบบเดียวกันกับชีวิตของเรา ตามมายเพราะว่ามายแบบมายมีไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยมายแบบกินหรูอยู่แพงอ่ะก็เลยต้องเข้าไปตามมายตลอดเพราะว่าอยากมีชีวิตแบบนั้นเหมือนกัน
อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
คล้ายๆไอดอลเหมือนกันเนอะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าได้ทั้งสองความรู้สึกเหมือนกันพี่คิดว่า
เนาะทั้งแบบทั้งชอบเลยกับแบบเอ้ยใช่เขาทำอย่างนั้นว่ะ
ชื่นชมกับ อิจฉา เออ
อยากเป็นบ้างเขาไปร้านนี้อ่ะทำไมฉันไม่ได้ไปฉันอยากไปเออ
เออ เออใช่ อีกข้อสังเกตหนึ่งที่ยกมาก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะไม่ได้เกลียดคนคนนั้นเลยก็ได้นะเราอาจจะชื่นชมสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ก็ได้เออเพราะว่ามันมีบางสิ่งที่เราหลงใหล เราก็ตามส่องดูเพราะว่าเราตัดสินว่าเราตามดูโซเชียลมีเดียของคนคนนี้มากๆแล้วเราชอบอะก็จะต้องมีคนอะตามดูโซเชียลมีเดียของเราแล้วก็ตัดสินเราแบบที่เราตัดสินคนอื่นแล้วก็ชื่นชอบเราด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเหมือนลองนึกดูว่าเวลาที่เราดูโซเชียลมีเดียใครคนหนึ่งแล้วก็ตัดสินคนคนนั้นตัดสินไมค์ว่าไมค์เป็นคนน่ารักแน่ๆเลยเราก็อาจจะทำแบบไมค์อะที่ไมค์ทำแล้วเราก็รู้สึกว่าต้องมีคนตัดสินว่าเราอะน่ารัก
อืม
แน่ๆเลยมองว่าเป็นในทำนองนี้ก็ได้มันก็คือแบบก็ไม่ได้เกลียดแต่แบบคล้ายๆว่าแบบรู้สึกว่าโอ้ยไมค์เราตัดสินว่าไมค์น่ารักเราทำแบบนี้คนอื่นก็ต้องมองว่าเราน่ารักด้วยเหมือนกันสิ
ต้องน่าเออ ฉันก็อยากเป็นแบบเธออะไรแบบนั้นเนาะทั้งสามข้อสังเกตที่พูดมาค่ะมันก็มองได้หลายแบบเนาะพูดถึงทั้งแบบเราอาจจะทำแบบนั้นเพราะเราชอบเขาก็ได้อะเออ
เออใช่ค่ะ อืม อืมต้องมานั่งดูเนอะว่าเราชอบดูใครมากๆแล้วเราดูเพราะว่าอะไร
เออ จริงไม่อิจฉาความรู้สึกต่างๆที่พูดออกมาเชื่อว่าเป็นจะบอกว่ามันต้องยอมรับว่าเป็นความปกติอะ
อืม อืม
ใช่ไหมเออการที่เราชอบส่องก็เหมือนกันนะเห็นแบบเราอย่างเงี้ยไมค์ก็ชอบส่องเหมือนกันเออแต่ว่ามันก็จะมีทั้งแบบการส่องที่แบบเอ้ยเขาแบบทำอะไรไม่ค่อยถูก
พี่ อืม ไม่ถูกจริต
เออไม่ถูกจริตเราหรือแบบเราส่องเพราะว่าเราชอบเขาน่ารักเราอยากเป็นแบบนั้น
อืม อืม
แล้วคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกจริตอะไปๆมากลายเป็นว่าเอ้าเราก็ดันชอบเขาเหมือนกันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออหรือแบบถ้าสมมุติว่าเราไปส่องแฟนใหม่ของแฟนเก่าอ่ะเราจะคุยกับเพื่อนใช่ป่ะไม่มึงสวยกว่าคือมันก็เป็นการเติมเต็มเราในอีกรูปแบบหนึ่งหรือเติมเต็มเพื่อนเราในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันซึ่งมันก็สร้างความสุขได้ในระยะสั้นจริงๆอะไรเงี้ย
อืม เออ ใช่ใช่ อืม เอออันนี้แอบรู้สึกเหมือนกันค่ะว่าไปเจอมาเหมือนกันเขาบอกว่าการที่เราแอบส่องคนอื่นเนี่ยบางทีก็ทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบๆตัวดีขึ้นแน่นอนว่าพอเราส่องใครหรือว่ามีคนที่แบบอย่างมายกับพี่เจนไปนั่งกินข้าวด้วยกันเราดันชอบส่องคนคนเดียวกันน่ะ
อืม อืม
แน่นอนว่าการกินข้าวนั้นน่ะ topic นั้นน่ะ
อร่อยขึ้นมาเลยสนุกขึ้นมาทันทีเลยอืม
ยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็แอบนิสัยไม่ดีเหมือนกันเนาะ <laughs> ใช่ไหมแต่นั่นแหละค่ะมันคือความปกติความธรรมดาของมนุษย์มากๆเออ
เออ อืม อืม
แล้วถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วอะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันนิสัยไม่ดีอะเราจะหยุดพฤติกรรมชอบส่องได้ยังไงบ้างอันนี้ก็ไปเจอบทความมาเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าอย่างแรกเลยคือเราต้องเริ่มจากเล็กๆน้อยๆค่ะการ
อืม
stalking อะมันเริ่มมาจากการที่เราทำแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเช่นวันนี้มารู้สึกว่ามายไม่ชอบเจอคนที่ไม่ชอบและมายไปส่องเขา
อืม
วันนี้มายส่องพรุ่งนี้มายก็ส่องแต่พอส่องไปเรื่อยๆมันดันพัฒนามาเป็นวันหนึ่งเราไม่ได้ส่องแค่ครั้งเดียวอะเราส่องหลายครั้ง
อยากจะเข้าไปดูอยากไปรู
เออก้ลายเป็นว่าเอ้า ดันเป็น routine เราเฉยเราดันไปส่องเขาเรื่อยๆจนกลายเป็นแบบฉันส่องเขาทุกวันเลยอะเกือบเกือบทุกๆครึ่งวันด้วยซ้ำ
ส่องแล้วแบบไม่ชอบแล้วก็เกิดความไม่พอใจขึ้นแบบรู้สึกไม่ happy ใช่ไหม
เออ ใช่ เอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับเขาด้วยอะกลายเป็น
อืม
toxic กับเราอีกเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเริ่มวน loop แบบเนี้ยค่ะให้เราค่อยๆเอาตัวเองออกมาเนาะแบบ
อืม
จากแรกที่เราเริ่มส่องเขาวันละนิดเราลองกลับไป step แรกเราก็กลายเป็นแบบว่าอาจจะไม่ส่องเลยหรือว่าส่องในความที่เรารู้สึกว่าสบายใจแค่แบบเอ้ยชีวิตเขาเป็นแบบนี้นะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเขา
มันต้องมีความชัดเจนกับตัวเองอะเออว่าอะไรคือแบบเราเป็นใครแล้วเราทำอะไรอยู่
อืม ใช่ ต้องรู้ตัวเองเนาะแบบ
อืม
เราจะเป็นแบบเขาเหรอเป็นได้ไหม
อืม อืม
หรือการส่องเขาเนี่ยเราเอาเขาเป็นแรงผลักดันได้ไหมล่ะ
อืม หรือว่าถ้าเกลียดเขาความเกลียดเกิดขึ้นจริงๆเกลียดแล้วไงเกลียด
เออ อืม
ก็ไม่ต้องดูชัดเจนเกลียดอะเกลียดได้นะเราหรือเราไม่ชอบคนคนห่นึงอะเราแต่เราก็แค่
เผลอๆใช
separate ออกมาแบบแยกแยกกันออกมา
อืม บางทีครั้งที่เราส่องเขาเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรารู้สึกอะไรใช่ไหมเออกลายเป็นเราที่แบบวุ่นวุ่นเออ
อืม ทุกข์ร้อนใจ
ใช่เพราะฉะนั้นลองเอาตัวเองแยกออกมาใช่อย่างต่อไปค่ะคือการที่เราต้องเปลี่ยนจุดโฟกัสอืมจากที่เราโฟกัสเขาอะมาโฟกัสที่ตัวเราดีกว่า
อืม อืม
อย่างแบบที่เราบอกกันเนาะว่าเอ้ยเราส่องเพราะว่าตอนแรกเราอาจจะอิจฉาไปมาเอ้าเขาน่ารักเราก็ลองทำแบบอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าในมุมนั้นที่เขาทำแล้วน่ารักแล้วเราอยากทำจริงๆอ่ะแบบเอ้ยเราอยากทำเราอยากเอานิสัยเหล่านั้นมาปรับกับนิสัยตัวเองเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นคนที่แบบเอ้ยน่ารักก็ได้ถูกไหมเออ
อืม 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 เออมันก็เป็นไปได้หมดเนาะเอามาเป็นปรับปรุงตัวเองผลั่กดันตัวเองหรือไม่ก็ดูเฉยๆหรืออีกทางหนึ่งอาจ่จะดูแล้วไม่ชอบไม่ชอบแล้วยังไงต่อไม่ชอบแล้วยังจะดูอีกเหรอเอออะไรเงี้ย
ใช ใช อืมคือต้องแบบว่าค่อยๆแบบทำความเข้าใจกับตัวเองความรู้สึกหลายๆอย่างเออ
อืม
อย่าให้ถึงขั้นที่ว่าส่องเขาจนเราเกลียดตัวเองหรือว่าไม่ชอบตัวเองไปด้วยโอ้
อืมใช่เพราะว่าเมื่อไหรที่เราไม่ชอบตัวเองหรือว่าแบบลด
วุ่นวาย
ทอนคุณค่าของตัวเอง ลงจากสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลอะเมื่อนั้นมันอาจจะทำให้เราแบบเริ่มเกิดภาวะที่เรา
อืม
อาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆแล้วก็เกิดเป็นภาวะต่างๆได้อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระหว่างทำสคริปต์อะรู้สึกอ่านอันนี้มาแล้วชอบมาก ก็คือเขาบอกว่าหลักการใช้ชีวิตให้สบายใจก็คือว่าเฮ้ยไม่ชอบอะก็อย่าไปรับรู้ไม่สบายใจก็อย่าไปดูถ้าเราไม่ได้นิยมเหมือนกันอะก็ไม่ต้องไปตัดสินเขาหรอกแล้วก็ไม่เห็นด้วยก็อย่าไปยุ่งถ้าเขาไม่ได้ขอความคิดเห็นน่ะ
อืม
แล้วก็อะไรเลี่ยงได้ ก็ควรที่จะเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่วันนี้อ่านมาก็คือรู้สึกว่าเออมันเข้ากับสคริปต์ที่เราทำอยู่เนอะแล้วก็รู้สึกเออใช่บางเรื่องเราไม่ต้องรู้ก็ได้แล้วถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบไปสิ
อืม
เออไม่ชอบได้เป็นปกติแล้วก็ถ้าไม่เห็นเหมือนกันก็เธอก็ไม่ต้องตัดสินฉันฉันก็ไม่ต้องตัดสินเธออะ
เอ้ย อืม อยากแชร์อะคือตัวไมายอะก็เป็นคนที่ชอบส่องเหมือนกันค่ะแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
เราจะเป็นการส่องที่แบบเออเรารู้ตัวแหละว่าเราอิจฉาเขาเออเราเลือกจัดการตัวเองในการบล็อก
ค่ะ เออ
บล็อกเขามิวเขาโดยที่เราจะได้ไม่ต้องส่องอีก
มิวไปเลย นี่ก็เป็นเหมือนกันเออ
เออ
พอไม่เห็นมันก็ไม่นึกถึงไง
ใช่
อื
แบบเออพอมันทำอย่างนั้นมันก็รู้สึกสบายใจแล้วว่ากลายเป็นว่าเราลืมไปเลยว่าเราเคยส่องคนเนี้ยเออเนาะถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่อยากมาแชร์แล้วก็ถ้าใครมีวิธีไหนที่พอที่จะจัดการตัวเองได้อะ
อืม อืม
ที่แบบว่าควบคุมการส่องตัวเองให้อยู่ในระดับที่ healthy ก็สามารถมาแชร์กันได้
อืม ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับ episode นี้เนอะก็ขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวไว้จะมานั่งเมาเรื่องอื่น
ใช่
ด้วยกันอีกอืม
ค่ะ คุณผู้ฟังก็สามารถมาแชร์อะไรต่างๆได้เนาะผ่านคอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้
อืม
สำหรับวันนี้มากับพี่เจนก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android